เมื่อกี้จะจะเคยกิน เมื่อกี้จะเคยกินผักเห็นไหมเนี่ยผักเนี่ย
ไม่มีผัก
ฮะ อร่อยเข้มเลยเหรอเนี่ย
เหรอ
เข้ม
เข้มเลย
ที่เหมือนเปรี้ยวจูๆเลยอ่ะ
อืม
ทำไมที่เหมือนเปรี้ยวแล้วอ่ะ
อืม มันเป็นยังไง
มันเป็นรสชาติที่ไหนเนี่ย มันจะเป็นรสชาติ จะจะจะเป็นรสชาติ
มันจะเป็นวิตามินซีหรือเปล่า
เนี่ยรสชาติแบบแบบทำงานนะ
อืม
เมื่อกี้รสชาติแบบ แบบออกกำลังกายเลยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
เมื่อกี้ เนี่ยวิตามินซี เนี่ยวิตามินซีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อืมเหรอ
ที่เหมือนน้ำส้มขวด แบบธรรมดาเลยเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม อืม
รสชาติแบบธรรมดาอะไรตอนนั้นน่ะ
อืม เป็นยังไง
เมื่อกี้รสชาติอะไรแบบธรรมดาเนี่ย
อืม
รสชาติไปซื้อที่ไหนมาเหรอพ่อ
ซื้อตลาดมา
ซื้อในกับข้าวตรงนั้นมาเหรอ
ใช่
อร่อยมากเลยนี่
อืม คนขายเขาก็ดีใจเลยโจโจ้ชอบอย่างนี้
พ่อขวดจะหมดแล้วเนี่ยเนี่ย
อือหือกินเก่งมากเลย
เนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย
โอ้โห
เมื่อกี้พ่อจะหมดแล้วเนี่ยขวดเนี้ยจะหมด
รีบกินแล้วเดี๋ยวมันไม่เย็นนะรีบรีบกินเดี๋ยวมันไม่เย็นแล้วมันจะไม่นี่ไม่อร่อยแล้วต้องกินตอนที่มันเย็นเย็นเจี๊ยบอยู่ นะตอนเย็นเย็นเย็น
จะเปรี้ยวแล้วเหรอ
มันจะมันจะมันจะจืด
ที่เหมือนรสชาติแบบธรรมดาเลยนี่
อืม
อร่อยแค่ไหนเนี่ยเข้มเลยเหรอเนี่ย
ใช่
พ่ออ้าปากดูสิ
นะ
อร่อยไหม
โจโจ้ชอบไหมล่ะ
ชอบ
เอองั้นโจโจ้ก็
ไปซื้อที่ร้านกับข้าวมาเหรอ
ใช่
ไปซื้อที่ไหนมาเนี่ย พ่อไปซื้อเหรอ
ใช่
พ่อไปซื้อในร้านกับข้าวเหรอเนี่ย
ถูกต้อง
จูจูอยากกินข้าวมากเลยนี่
เดี๋ยวกลับไปให้มาม่าป้อนให้ไง
เดี๋ยว มันร้านกับข้าวอะไรเนี่ย มันร้านกับข้าวอะไรเนี่ย
ไหนชี้ดิอันไหน
นี่ตรงนี้
อันนี้ร้านบะหมี่
ร้านบะหมี่กับข้าวเหรอ
บะหมี่เป็นบะหมี่เลย
จูจูอยากกินบะหมี่อ่ะ
จะกินบะหมี่
ฮะ
จะกินบะหมี่
กินบะหมี่ใช่
กินเป็นเหรอ
กินเป็นเนี่ย
กินข้าวก่อนเถอะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวป๊าป๊าบอก ให้หมาม้าซื้อให้
พ่อกินเผ็ดก่อนนะเนี่ยบะหมี่เผ็ดเนี่ย
ไม่เผ็ดเลยบะหมี่จืดๆเลย
จูจูอยากกิน บะหมี่ขาวอ่ะ
กินให้หมดเลยลูกเออ
จูจูอยากได้บะหมี่เผ็ดนะ
บะหมี่เผ็ดเหรอแล้วมันจะ
บะหมี่
เงี้ยดิ
พ่อกินบะหมี่เผ็ดดีกว่าไหมเนี่ย
แล้ว โจโจ้อยากกินเหรอ
เมื่อกี้พ่อกินบะหมี่เผ็ดแล้วเนี่ย
บะหมี่เป็ดไม่ใช่บะหมี่เผ็ด บะหมี่เป็ดหรือบะหมี่เผ็ด
เอาเผ็ดก็ได้
เอาเผ็ดมันก็เผ็ดอะสิมันก็แสบปากอะดิเอาเป็ดดีกว่ามั้ง
เอาเป็ดขาวเหรอ
เป็ดก็ร้องกาบๆไง
จูจูอยากเล่นเป็ด
อืม
เป็ดเหลืองอ่ะ
เป็ดเหลืองตอนอาบน้ำอะเหรอ
ใช่
อืมเดี๋ยวเราจะหมดแล้วนะอีกนิดเดียวเอง
ที่เหมือนเป็ด เป็ดเทอะไรมากมายเนี่ย
เป็น yellow สีส้มไงเป็ดสีส้ม
อ๋อเป็ดเหรอ
อืม
ไม่มีเป็ดเลย มีแต่น้ำส้ม
อืม
ส้มขวดนึงเหรอเนี่ย
ใช่
เฮ้ย
กลัว
หมดแรงมากเลยนี่ พ่อใครเปิดไฟเนี่ย
เนอเปิดได้อย่าไปปิดนะ
นี่ของโจ้เหรอเนี่ย
ของป๊าป๊า
นั่นของโจ้
เออแล้วของโจก็ได้
เดี๋ยว ใครเปิดแอนข้างบนเซเว่นเนี่ย
อืม
เซเว่นอีเลฟเว่นเหรอพ่อ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ร้านบะหมี่
อืม
ร้านกับข้าวอยู่ไหนอะ
แล้วข้าวก็ที่ไปซื้อนี่ให้ไงที่น้ำส้ม
จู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 อยากกิน แบบ เป๊ปซี่ขวด จูจูอยากกินเป๊ปซี่สีฟ้า
อันไหนอร่อยกว่ากันน้ำส้มกับเป๊ปซี่อันไหนอร่อยกว่ากัน
เมื่อกี้จูจูอยากกินเป๊ปซี่ ฝาสีฟ้าเนี่ย จูจูอยากกินเป๊ปซี่สีฟ้า
อืม อืม
ไม่เอาเป๊ปซี่สี สีส้มได้ไหมเนี่ย
อืม
จูจูจะได้สีจูจูจะได้ สีฟ้าเนี่ยเนี่ยจะจะจะได้สีฟ้า
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวบอกมาม่าให้ กินให้หมดก่อนเดี๋ยวนะเหลืออีกนิดเดียวเองจะหมดละ อีกกระจิ๊บ
มีแค่รู้สึก
อืม <laughs>
ทำไมไม่หายเลยแค่แบบ ให้มันจับจูโจเนี่ย
กินให้หมดเร็วๆดูดจุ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 ดให้หมดเลยเดี๋ยวจะได้ทิ้งเดี๋ยวป๊าป๊าไปทิ้งให้
โอ้ย
เร็วๆมูซันรีบไปกินให้หมดกินดีๆดิ เริ่มเล่นแล้วนะกินเร็ว
เดี๋ยว
ๆอึกๆเลยเอาไหลอึกๆหน่อย อืมเลอละ
นี่
มีเรอด้วย
พ่อลองอาปังเลย
ไม่เอาแล้วป๊าป๊าอิ่มแน่นมาก
อาปาก
no no
พ่อเอาโทรศัพท์ของเจ้าเจ้ามา โทรศัพท์ดำของเจ้าเจ้า
ไม่ใช่เลยอันนี้มันของป๊าป๊าเลย
เจ้าเจ้าจะเอา โทรศัพท์ขาวดีกว่าไหมเนี่ยเจ้าเจ้าจะได้โทรศัพท์ขาวอ่ะ
เดี๋ยวอยู่ที่อยู่อยู่ที่บ้านไง
ที่บ้าน เนี่ยเมื่อกี้เจ้าเจ้าจะได้ไอเนี่ยเจ้าเจ้าจะได้โทรศัพท์ดำมา
อืม
อันนี้มันของป๊าป๊าเหรอ
ถูก
โอ้ย
เป็นไร
แสบตาเลย
โอ้แสบใจไหม
แสบ แสบตาอะไรมากมายเนี่ย
ไม่แสบใจเหรอ
มีแดดกั้งอยู่ในข้างบนด้วยเหรอเนี่ย
อืมแดดส่อง
เราจะไปที่หลังบ้านดุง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 
อื ม
เราจะไปที่หลังบ้านก่อน จะจะจะเป็นสุบหาโลแล้วอ่ะ
อืม
ไปสุบหาโลที่ไหน
อืม
ไปซู
ไปละ
ซูเปอร์แมนสิไป